สวัสดีครับ FC สุภูสุคนนะครับ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งรถไถนาเดินตามเฮ็ดเป็นนั่งขับนะครับ มื้อนี้ว่าช่างได้เฮ็ดหยังแน่นะครับ ผมสิพามาเบิ่งนะครับ นี่แหละครับ สิ่งที่ช่างเฮ็ดนะครับ นี่คือ ตัวลากจูงนะครับ จักแม่นบ่ดอก
ตัวลากจูงได้บักผาน
เอ้า บักผาน โอ้ย ตาเนาะตา <laughs> โอ้ ตัวลากบักผาน
เออ
โอ้ย ลืมไปนะครับ
ตัวลากบักผาน
แล้วเอานอนไว้จังซี่ก็ว่าแต่ตัวลากจูง <laughs> โอ้ย
ตัว
โอ้ ตัวลากผานนะครับ ตัวลากผานหลังนะครับ ตัวนั้นก็ผานดันดินหน้านะครับ โอ้ มื้อนี้ก็ช่างก็รับจ็อบนะครับ
ซ่อมเครื่อง
มื้อนี้ซ่อมเครื่องรถไถนาเดินตามนะครับ
รถสัญจร
รถสัญจรนะครับ ให้เขานะครับ ให้บ้านผักแพ้วนะครับ โอ้ ผมบ่ได้มานะครับ ช่างก็หลอยคือกันนะครับ
ช่างก็หลอยกินคนเดียวเลย ลงคลิปเลยเรียบร้อย
อ๋อ ช่างหลอยกินบีบีนะครับ <laughs> คักคักคัก
ลงคลิปโพ
โอ้ เอาเข้าประกอบสลักเรียบร้อย ลงโตนะครับ นี่คือสลักนะครับ สลักนะครับ เฮ็ดไว้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ทางด้านหน้านะครับ ทางด้านหน้าก็คานกับแขน ผานดันกับบ่ทันผลิตนะครับ ใจเย็นๆ นะครับ เดี๋ยวก่อนแท้แน่นอนนะครับ คาดว่าช่างสิเร่งอีกบ่โดนนี่นะครับ เร่งแท้นะครับ
บ่เร่งบ่ได้ มื้อนี้วันที่ 20 แล้ว
<laughs> เหลืออีกบ่โดนบ่นานครับ ปีใหม่นะครับ
ลูกค้าโทรมาแล้วมื้อเช้า
บ่พอ 10 มื้อ <laughs> ลูกค้าว่าจั่งใด
สูงโพดก็บ่จักดอก บ่สูงดอก
ลูกค้าโทรมาว่าจั่งใด
โทรมาเล่นน้ำ
อ๋อ แม่นโทรมาเล่นน้ำ แม่นโทรมาเร่งเนาะ <laughs> เห็นความคืบหน้าหลายเลยเด้ เออ แล้วโทรมาเยี่ยมยามถามข่าวว่าจั่งใดเนาะ ช่างพอแล้วบ่เนาะ ย่านว่า <laughs> พอได้ผูกแขนบ่ <laughs> โอ้ย
เห็นแล้วล่ะคันว่า
โอ้ เขาท่าเขาท่า
เห็นแล้วล่ะช่างคันว่า
นี่ช่างรับจ็อบพิเศษนะครับ ซ่อมเครื่องรถไถนาเดินตามให้
สัญจรไปมานำพา
ผู้สัญจรนะครับ เขาแก่ ไม้ยูคามาขายนะครับ มาฮอดกันเครื่องน็อกเลยครับ ช่างก็ได้
สร้างกับ
ทำการ
ผูกตัว
เอาไปเฮ็ดใหม่นะครับ เปลี่ยนแหวนเปลี่ยนลูกสูบนะครับใหม่เปลี่ยนชาบใหม่ให้นะครับ ช่างก็มีฝีมือนะครับ บ่แม่นมีฝีมือแต่เฮ็ดแต่รถ นั่งขับนะครับ
พูด
ซ่อมเครื่องก็เป็นนะครับ
ไปถ่ายเอาพุ่นเนาะ
นี่นะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง รถที่ช่างผลิตโอ้ยช่าง ซ่อมให้เขานะครับซ่อมให้ผู้สัญจรนะครับ บ้านผักแพ้วนะครับ ตำบลผักแพ้วนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับ นี่นะครับ รถที่ เขาแก่ไม้ยูคา มาขายนะครับ ช่างทำการรื้อ นะครับ รื้อแล้วก็ซ่อมให้เรียบร้อยนะครับ ทดลอง สตาร์ทเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้กรองอากาศนี่ เจ้าของรถเขาถอดนะครับบ่มีน็อตนะครับ น็อตอยู่ในเจ้าของรถนะครับ หางเป็นหางทะเลทองนะครับ นี่นะครับหางทะเลทอง ช่างครับ จัดให้เรียบร้อยนะครับ ติดแล้วนะครับ เหลือแต่ลูกค้า มารับกลับนะครับ โอ้ช่างนี่รับจบทุกสถานการณ์นะครับ เอาเบิดสุอย่างนะครับช่าง <laughs> โอ้แน่นอนแน่นอนแห้งครับ สุดยอดนะครับช่าง บ่แม่นแต่เฮ็ดแต่รถไถนั่งขับนะครับ ซ่อมหมดเครื่องนะครับ เครื่องรถไถนั่ง รถไถเดินตามนี่นะครับ โอ้สุดยอดนะครับ ข้าจะซ่อมรถอยู่นะครับ มาผลิตของเจ้าของก็
เที่ยงพอดี
แทบ สิบ่ทันนะครับ
บ่พักเลย
<laughs> อันนี้ก็แล้วแต่ช่างนะครับพักบ่พัก อยากแล้วเร็วก็ ยามคืนก็ซ่อมยามคืนก็ผลิตเป็นหยังคันอยากแล้วเร็ว <laughs> เปิดไฟใส่เลย
มื้อแลงอย่าลืมมันนี่
นาน <laughs> ว่าแล้ว
ดู เพราะมันบ่ได้ตัดมันมีแต่ส่งเพราะมันมีแต่เสื่อม
นี่นะครับ
แต่ต่ำๆไปเลยเพราะว่า
ทดลองใส่นะครับ
ต่ำๆเพราะว่าของเด็กหน่อยเห็น
ทดลองใส่แล้ว
ยางห้องไว้เวลาเสื่อมมันก็นั่น
ทิปทิป <laughs> โอ้
จะ
ย ดูดีแล้วดูดีแล้ว
คือว่าเถียง นี่ตัวใส่มัน
เอา ทำการ สมมุติอีกแล้วครับ
สมมุติก่อน
แขนปรับผานนะครับ สูงขึ้นให้ต่ำลงสมมุติเอาเลยบัดนี้
ทิ้งแบบต้น
แค่นี้จะสร้างละรับจอบพิเศษเนอะ <laughs>
รับจอบได้หมด ตอนนี้รับจอบแล้ว
เขาเรียกว่าเงินฮ้อน
มันก็เข่า
<laughs> เงินฮ้อนๆเลย
ห่างโกด ออกมา โอ้ย
พอดีมับเลย <laughs> ลงตูแหง
โตเลย
บ่ให้ได้ตัดต่อหยังมากมายเลย
โอ้
เสื่อมแล้วก็จบเลยบัดนี้
เชื่อมมากระจก
โอ้โห เจ๋งนะครับเจ๋งเจ๋ง มาตรฐานแห้งครับลงล็อกมับเลยบัดนี้ ดิ้งเลยโอ้รถคันนี้ เฮ็ดหยังก็ ถืกไปเบิดนะบ่มีหม่องใดได้แก้งานปานใดนะครับ
แก้ดูมันยอม
<laughs> บ่แก้ดูก็บ่ผิดนี่ล่ะสุดยอดแล้ว
เสื่อมเล็บบ่ พอดีเลย
ขนาดมาเฮ็ดเที่ยงๆนะครับ ได้งานหลายเติบนะครับ สุดยอดนะครับ
ก็เที่ยงแล้วเกือบบ่ายคุณแม่ นั่งทางนั้นที่ล่ะ ประกอบโหลด
ครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้าหรือ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ